ช่วยด้วยครับ ต้นกระดุมทองติดเชื้ออะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับ วันนี้จะมีปัญหามาถามนะครับผม วันนี้ต้นกระดุมทองติดเชื้ออะไรครับ บางอย่างนะครับผม ใบออกเหลืองๆ แล้วก็แห้งไปนะครับผม ตอนนี้ บางอันก็แห้งไปแบบนี้เลยนะครับผม มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับตอนนี้ครับ ฝนก็ตก น้ำได้น้ำทุกวันนะครับผม ตอนนี้โอ้โห เหี่ยวเฉามากเลยตอนนี้ มันเกิดจากอะไรครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ เกิดจากเชื้อราหรือว่าไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ตอนนี้ อาการแย่แล้วครับ เริ่มจะตายไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โห บางต้นก็ แทบจะไม่ไหวเลยนะครับผม เป็นหมดเลยครับผม ตอนนี้ แพร่กระจายหมดเลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ